นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครมากสุดก็ของรางวัลไปนะ
เอา 10เลยไหม
ครับผม
ครับ อ่ะชื่ออะไรครับ ชื่อกวางนะครับผมน้องหนูชื่ออะไรฮะ เบนฝั่งนู้นครับ
กวางเบนซ์แล้วเจ้าบ้าน เมย์นะฮะ
เมย์นะครับผมอ่ะ
ครับ เลือกมาคนละป้ายนะครับ
จับแผ่นป้ายเลยครับ
เมย์เลือกมา
ปึ๊บ
โอเคครับเลือกไปคนละแผ่นแล้วนะครับงั้นผมเปิดเลยแล้วกันนะฮะ
เปิดเลยครับ
มีหนึ่งแล้ว
1 กับ 2 1 กับ 2 หลุดไปแล้วนะ
1 กับ 2 กับ 3หลุดไปแล้ว3หลุดไปแล้ว4ก็หลุดไปแล้ว
แต่ว่าหนึ่งคนมีเครือญาติ
ใช่มีเคยญาติที่เหลือเพราะว่าเยอะมากนะฮะ
ตระกูล
มันจะมีอันที่เยอะโคตรอยู่อันหนึ่ง
นั่นแหละมา
ครับ
ครับ
มาดูกัน
โอเค เราเปิดทีละอันไหม
ของรางวัลสุดท้ายที่จะเป็นของใคร
เราลุ้นพร้อมกันครับเรามาดูที่พี่กวางก่อนไหมหรือว่าเปิดพร้อมกัน
เราลุ้นพร้อมกัน
เอาที่พี่กวางก่อนก็ได้เราค่อยดูไปเรื่อยๆ
เลย พี่กวางเปิดนะครับ
พี่กวางเปิดครับ
พี่กวางมีทั้งหมด
5
5 คนครับผม
พี่กวางมา5นะครับมาที่
น้องเบส
น้องเบนครับน้องเบนเป็น
น้องเบน
6
อีก
7
7 คนครับ
7 โอ้ยเฉียดไปนิดเดียวแล้วของคุณแม่ครับ
ไม่งั้น เราก็รู้แล้วล่ะ ได้ไปทั้งครอบครัวเลย ไม่งั้นยินดีด้วยรับรางวัลเลยครับจากกันครับ
ครับ
ขอบคุณกวางกับน้องเบนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
คืนรูปด้วยครับ
แล้ววันสุดท้ายเราแจกไปแล้วนะครับแล้ว